สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายสิมาตำปู ตำปู ซั่วตำปูกินจ้าพี่น้อง มาลงมือกันเลยจ้า ใส่พริกจักหน่วยเนาะมื้อนี้ สี่หน่วย ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมหลายๆ มันก็แซ่บ ชู น้ำตาล มันแหลกง่าย มันแหลกง่ายจ้ะพี่น้อง ปาดมะเขือเทศ เดี๋ยวแป๊บนึง ตามด้วยมะเขือเทศเนี่ย ยายปาดไปแล้วจ้า ใส่เขือน้อย เขือแก๊ส
เฮ็ดหยังอีก
สีดาน้ำ ปูตูเครื่องจ้ะพี่น้อง ตำปูได้อจ้ะ ตำปู บ่แม่นปูปลาร้า ตำปูเปรี้ยวหวาน น้ำปลา ตำปูขนมจีน ตำขนมจีนซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง ตำปูจ้า ตามด้วยมะนาวจ้า สามชิ้น ใส่บักนาวจักสามชิ้นให้มันเปรี้ยวๆ หวานๆ มาเด้อจ้า มาเด้อ มาซ่วยนำยายจ้ะ ซ่วยขนมจีน ซั่วขนมจีน ใส่หมูยอจ้ะ เส้นบักกอบ่มีดอกพี่น้อง ตำปูขนมจีน ใส่หมูยอนะ ยายก็บ่ใส่หลายดอก ผักก็มีแค่นี้ละจ้า แล้วก็หมูยอ ยายใส่บ่หมด มีบักเขือ นี่ละจ้า ตามด้วยขนมจีน ใส่จานได้เลย มาเลยจ้า ใส่จานเรียบร้อย หน้าตา ตำปู ขนมจีนจ้ะ มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้อง มา มาจ้า มา มาโซ่ยำกันจ้า ให้ตั้งกล้องก่อน มา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง โอ้ย กล้องหลุดมือ แล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ สวยนำกัน มาจ้า มา ยอดกระถิน จ้า มา เออ แซ่บ แซ่บๆ มันยายต่อมเด้อจ้ะเด้อ มากินยาย ตัดผมตอนใดเนี่ย ตาตัดให้ตอนใด
เดี๋ยวก็ตัด
แซ่บจ้ะพี่น้อง หมูยอ หมูยอตาหัวเราะ หมูยอตาหัวเราะ แซ่บจ้ะพี่น้อง ตำปู ปูยายก็ต้มเด้อ ปูมาลวกมาต้มเอา ปูต้ม ขนาดต้มนะ คลิปนี้ก็ยายต่อมก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายหน่อยเด้อจ้า ไปแล้วจ้า กินได้จ้ะ